สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ค่ะ
พบกับพวกเราพิธีกรจากชมรมเสมารักษ์โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขและชมรม GenZ ค่ะ พบกับพวกเราในช่วงปฏิบัติการสีขาวนั่นเองค่ะ
วันนี้เรามาพูดเรื่องอะไรกันเหรอคะพี่ตาว
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องบุหรี่ไฟฟ้ามือมือสองนั่นเองค่ะ บุหรี่ไฟฟ้ามือสองนะคะก็คือมันจะทำให้เกิดมลพิษทางอากาศเพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็มีเสี่ยงมีเสี่ยงต่อที่จะให้ผู้สูบเนี่ยเป็นโรคมะเร็งปอดได้นั่นเอง แล้วข้าวปังพี่ขอให้ข้าวปังยกตัวอย่างมาสองข้อได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะพี่ตาว ข้อแรกนะคะ ไอของบุหรี่เนี่ยสามารถทำให้เราเป็นมะเร็งได้ และยังเพิ่มฝุ่น PM 2.5 ในอากาศในระดับที่สูงขึ้นด้วยค่ะ 2. สามารถเปลี่ยน DNA ของเราทางลมหายใจให้เป็นมะเร็งได้ค่ะ
ค่ะก็ถึงเวลาของเราแล้วนะคะ ก็ไหนมีใครอยากฟังแคปชั่นวันจันทร์ไหมคะ ก็มีอยู่
ก็ถือว่ายังมี อ่าโอเค
วันนี้ก็แดดแรงเหมือนกัน ตรงกับแคปชั่นเราเลย
โอเค
แดดส่องอ่ะ ให้เอามือบัง แต่ถ้าอยากเป็นคนสำคัญอ่ะ ให้ยื่นมือมา
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ